สวัสดีครับ เพื่อนๆนักสะสมคนรุ่นใหม่ คนชอบเหรียญทุกคนทุกท่าน พบกันอีกเช่นเคยกับช่องสมาคม ชาแนล คลิปนี้ ช่องสมาคม ชาแนล ก็มีเหรียญ ราคา แพงนะครับมีเหรียญราคาแพงมา ให้ ข้อมูลเกี่ยวกับ การซื้อขายณปัจจุบัน นะครับ เหรียญนี้นะครับก็เป็นเหรียญของ เจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดา นะครับเป็นเหรียญของเจ้าฟ้า เพชรรัตนราชสุดา ที่มีพระชนมายุครบ 84 พรรษา นะครับ เหรียญนี้ กำลังมีความนิยมในหมู่นักสะสม นะครับเป็นเหรียญ ที่ นักสะสม นะครับเก็บ ราคาณปัจจุบันนี้ก็อยู่ที่สภาพสวยๆแบบนี้ก็อยู่ที่ หลักร้อยนะครับ ถือว่าสวยอยู่นะครับ ประมาณนี้ก็หลักร้อยยังวิ่งอยู่เลย นะครับ แต่ถ้า ผ่านการใช้ เก่ากว่านี้ ไม่สวยแบบนี้ก็อาจจะอยู่ที่ 50 บาท นะครับ สำหรับเหรียญนี้ก็อยู่ที่100 บาท นะครับ เป็นเหรียญที่ระลึกวาระนะครับ เหรียญที่ระลึกผลิตขึ้นตั้งแต่ วาระที่1ถึง61นะครับก็มีอยู่61วาระ นะครับแต่วาระธรรมดาก็ไม่มีราคาเกินหน้าเหรียญ ก็แค่1 บาท 2 บาทเท่านั้นเอง นะครับแต่บางวาระก็มีราคา 400-500 ถึง 1,000 ประมาณนั้นนะครับ สำหรับ วาระนี้นะครับก็กำลังมีความนิยม กำลัง พุ่ง นะครับในกลุ่ม นักซื้อขาย นักสะสมก็กำลังตามหา นะครับสำหรับวาระนี้ นะครับ เหรียญของ เจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดา มี พระชนมายุครบ84 พรรษา เป็นชนิด10 บาท2สี นะครับ สำหรับเหรียญนี้นะครับช่องสมาคม ชาแนล ก็ได้ มาจาก การคัดเหรียญ นะครับ ซึ่งลูกค้าก็ นำเหรียญมาแลก นะครับ เราก็แลกไว้คัด ก็ เผอิญพบเจอ นะครับ แต่ความเป็นจริงแล้วนี่หายากนะครับ ไม่เจอง่ายๆหรอกนะครับ แต่เราก็เจอแบบ บังเอิญนะครับ แลกเหรียญมาก็มาคัดเจอ ก็เลย ต้อง สวยด้วยก็เลยเก็บนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ ข้อมูลนี้ ให้เพื่อนๆได้ ไป เป็นตัวอย่างในการเก็บเหรียญสะสม ต่อไป สำหรับคลิปนี้ขอลาไปเพียงเท่านี้พบกันคลิปหน้า สวัสดีครับ